โอ้ย เก้าอี้ <laughs> ตาย เก้าอี้ล่มโอ้ย สบายดีพี่น้องบนสกูสกคนมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่องบัวเพียร Channel มื้อนี้ได้เมนูกุ้งแช่น้ำปลาพี่น้อง ผักกินกับเขาก็มีหลายอย่างเลยพี่น้องใบสะระแหน่มีผักกาดหอม แล้วก็มีผักหอม ผักหอมป้อมแล้วก็ผักหอมบัว มีอันนี้นำ หอมแขกหอมหัวใหญ่ มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันโลดบ่นี้บ่ว่าอะไรใหญ่ห่างจวดโลด เบิ่ง คำแรกแหกมัน อืม อืม สุดยอดเลยพี่น้องเลย อือหือ เขากันอำลำด้วยว่ะ ผักกาดหอมงามดีว่ะ เข้ากันดีก็มาละหวานพี่น้อง สุดยอด อืม เนาะ เนื้อใสปิ้งเลยอ่ะ อือหือสุดยอด ครับ ดี วันนี้บ่กินข้าว
Okay.
กินแตะกับมื้อนี้ ใบชนะแน่ อืมลุย โอ้ยแซ่บดีว่ะ เนื้อบานนี่เป็นยังเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ หอมนี่มันสิซุนบ่ อืม หวานพี่น้องแซ่บว่ะ หมดทุน รสชาติหวานดี อือหือ สุดยอด จำสักน้ำจิ้มนี่
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อืม แซ่บ บ่เคยกินดิบจักเทื่อหรอกหอมเนี่ย เลยเอามาลองกินเบิ่งอุ้ยคักอีหลี แซ่บ บ่ฮู้ว่าสิบรรยายคำไหนดีนอกจากคำว่าแซ่บ อือหือสุดยอด ดู อืมแซ่บ เนื้อกุ้งนี่หวาน อื้อหือ มามาพี่น้องมา แซ่บๆนำกัน อืม อืม คำใหญ่ได้ยำยาก <laughs> อืมโอเค กับตัวนี้แห้งเข่ากันดี คือมันเนี่ยคือฝนสิตกนี่พี่น้องเอ้ย อืม อู้ผักอีดิ จัดจนเดียมือ พี่น้อง อืม ลุย มันบ่งใหญ่หลายเข่าปากอย่างยาก <laughs> อืม ป้ามืดพ้นมาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยมืดตึ๊บเลย อืมถ่ายเดี๋ยวก่อนเด้อ บอกได้สิคือสิดี <laughs> ผักนี่งามดีป่ะ เริ่มมืดแล้วพี่น้องเอ้ย จริงๆแล้วมันบ่ทันค่ำปานใดดอก มันมืดฝน อืมลมเย็นมากเลย อืมใบไม้หล่นมา ลุย อืม ผักดีว่ะ เอากินฝนสิมาแล้ว อ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮากะสิขอตัวลาไปก่อนเนาะ บ่วัดพี่น้องเอ้ยฝนสิตกแล้วสิหนีฝนละบัดนี้ เหลืออยู่น้อยหนึ่งอ่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี โอ้ย เก้าอี้ <laughs> ตาย เก้าอี้ล่มโอ้ย